แก แก แกใช่ไหมคือต้นตอที่ฉันต้องมาอยู่ที่นี่ แกใช่ไหม ฉันมาแล้ว ตอนนี้ที่นี่ไม่รู้วันรู้คืนแล้วนะคะ จริงๆอาจจะยันหว่างไปแล้วก็ได้นะสวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ joajie channel วันนี้เราจะกลับมาฉีดน้ำกันแรงกว่าเดิม แรงกว่าเดิมคืออะไรเพราะวันนี้เราจะพาทุกคนมาฉีดกันถึงดาวอังคารค่ะทุกคนดาวอังคาร เกมนี้มันจะพาเราไปสุดโต่งขนาดนั้นจริงๆหรอกับการฉีดน้ำถ้าใช้คำว่าฉีดน้ำยันหว่างบนดาวอังคารก็ได้นะป่ะไปลองกันดูสักตั้งป่ะไปดิไป ฮัลโหลกลับมาอีกครั้งนะคะกับเกม Power Wash Simulator นะฮะ เรามาดูกันเลยว่าทำความสะอาดรถบนดาวอังคารนะ เป็นยังไงอะดูท่ามันไม่ง่าย มันไม่ใช่คำว่าดูท่านะ มันไม่ง่ายตั้งแต่แรก เล็กๆ ใช่ใหญ่ๆชอบอะ ว้าวทุกคนว้าว ดาวอังคารเอ๊ะ แล้วที่นี่จะมีเซเลอร์มาอยู่ไหมนะ เซเลอร์มา เอ๊ะ บ้าบอแกคนละเรื่องนั่นคนการ์ตูนนี่เกม แก แก แกใช่ไหมคือต้นตอที่ฉันต้องมาอยู่ที่นี่ แกใช่ไหม โอ้ดีใจเพราะอะไรรู้ปะเพราะว่าเราไม่ต้องล้างพื้น ถ้าล้างพื้นนะ คือล้างทั้งดาว ไอ้บ้าเอ้ยมันจะเป็นไปได้ยังไงกันล่ะ อุ้ยอุ้ย เห็นรอยเท้านี่ปะไม่ใช่รอยเท้าของเรานะเว้ย มันเดินมาจากเนี่ย เอ๊ะ อุ้ยกลัว <laughs> ทำไมน้องสวนมาอยู่ที่นี่อะ ทุกคนบาง moment มันเหมือนมันจะลืมตา เราไม่โอเคกับเรื่องนี้เลย อุ้ยหัวนี้ดีมากเลยอะทำไมเราไม่เจอตั้งนานแล้วอะปังปุริเย่วัตนาเบะไอโกะมากแม่โหที่นี่มันคืออะไรมาก่อนคะเนี่ย เออมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนี่หว่าไปพูดไป แต่ว่าครั้งนี้นะเขาให้เราหัวนี่มา Prime Vista พันห้าร้อย Turbo เขาบอกว่ามันไม่หมุนเลยนะมันอยู่กับที่แต่มันจะเพิ่มพื้นที่ในการทำให้แรงดันเพิ่มขึ้นนะนี่ดูดิโอ้ ฉันมาแล้ว หยุดได้หยุดนะ ล้อของเราต้องสะอาดนะล้อของเราต้องสะอาดคำว่าสะอาดถึงโลกหน้ามีอยู่จริงเว้ยแก แบบนี้สะอาดถึงโลกหน้าโลกของดาวขานะใช่ปะเอ๋ยเว้ยเว้ยเว้ยสู้ทำไมรู้สึกเหมือนมันทำความสะอาดง่ายกว่าบนโลกวะแอบมีการงงเล็กน้อย เรามาใช้หัวสุดปังของเราดีกว่าหัวแบบเทอร์โบอ๋อล้อข้างในมันยังสกปรกอยู่นะ เห็นคราบสีส้มที่กระจุยออกมาไหมฉันจะเข้าไปทำข้างในได้ยังไงแล้วเนี่ย ประเด็นคืออะไรรู้ไหมคือเราเนี่ยเราไม่สามารถเข้าไปฉีดข้างในได้อะทุกคนแล้วมันยังไม่หมดไงเออเราต้องฉีดมาจากอีกฝั่งหนึ่งจริงๆนะรถคันนี้ยกได้ไหมคะขับรถได้เปล่าวะขับไม่ได้นี่ เฮ้ยเอาจริงไอ้ปืนไทป์เนี้ยสุดยอดเลยอะทำให้เราสามารถฉีดได้ไกลมากอะดูดิแล้วคือมันง่ายมากอะเพราะว่ามันทั้งไกลละเอียดแล้วมันก็ใช้หัวเล็กได้ด้วย รอหน้าสะอาดแล้วถึงจะไปต่อได้ใช่ไหมคะ ว้าวว้าวมือโปรด้านทำความสะอาดล้อรถยนต์นะคะล้ออะไรก็ตามนะคะจ้างได้นะคะไม่แพง น่ะล้อเนี้ยมันไม่ยากแต่ว่าไอ้ล้อที่มันมีคุมสามเหลี่ยมอย่างนั้นอะมันยากนะเว้ยฉันต้องใช้หัวเล็กเข้าไปทะลวงมันเนี่ยฉันอยากให้มันจบสักทีไอ้ ไม่ยากเลยใครบอกยากใครบอกยาก ล้อฝั่งนี้นะคะเรียบร้อยแล้วสุดยอดเลยจริงๆพูดเลยเราคงคอนเซปต์เดิมนะคะคือทำสิ่งที่ง่ายก่อน โอ้มันไม่มีสนิมที่นี่ใช่ป่ะเพราะสนิมมันเหมือนไม่ค่อยขึ้นเลยมันดูล้างง่ายอะข้างในสะอาดไปแล้วหนึ่ง เออให้มันได้อย่างนี้ซิให้มันได้อย่างนี้ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จมันก็อยู่ที่นั่นป่ะ เสร็จไปอีกหนึ่งนะคะคุณคะไปนู่นเลยค่ะไปนู่นเลย เอออย่ามาขวาง เอาจริงนะมีอะไรยากเท่าอีสระหินนั่นแหละคืออีเจ้าของบ้านเนี่ยมันต้องคิดแล้วนะว่าการที่เราสามารถทำความสะอาดรถคันนี้บนดาวอังคารง่ายกว่าบ้านของมันเนี่ยมันแปลว่าอะไรนะมันมันมีความหมายนะ เราทำไป ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วเราคิดว่าตรงนี้หมดนั่นไงว่า โอ้โหหัวใหม่นี่มันแน่นอนจริงๆเลยนะเราคิดว่าเราทำตรงนี้หมดแล้วนะ นั่นฝั่งนี้หน่อยสิ เอาจริงนะ mission เนี้ยมันดูเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นในชีวิตจริงเลยหนึ่งคือเราไม่ควรจะมาเสียทรัพยากรบนดาวอังคารซึ่งหาน้ำธรรมดาเนี่ยก็แทบจะไม่ได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยเรายังจะเอามันมาชะล้างอย่างสิ้นเปลืองอีกอะไรเงี้ยมันดูไม่ make sense นะนะ นั่นไปอีกหนึ่ง เน่เอาให้เกลี้ยงเอาให้เกลี้ยงเรามาทำไปทีละส่วนเหมือนเดิมเราทำอันนี้ก่อน ยืนยันคำเดิมว่าไม่มีอะไรยากเท่าสวนหลังบ้านอีกแล้วฉันลืมชื่อคนที่สั่งงานฉันไปแล้วแต่ฉันรู้แค่มันยากมาก นั่นดูสิได้ยินเสียงกริ๊งไหมมันดังไม่หยุดเลยอะโอ๊ยยังเหลืออัน ตอนฉันทำความสะอาดสวนหินมันแทบไม่ดังเลยอะคือบ้ามากอะ เก็บรายละเอียดกันนิดนึงนะคะ ตรงนี้ถือเป็นอันเรียบร้อยอ่ะไปกันต่อสิคะนี่คือพวงมาลัยนี่ถ้าทุกคนจะขับมันได้ไม่ใช่หรอ เราลองมาเปลี่ยนเป็นอันนี้ โอ้ทำเป็นเล่นนะก็แรงอยู่นะเก็บบริเวณก่อน เอาให้เสียงกริ๊งมันส่องสถาน เออให้มันสั่นสะท้านไปถึงโลกหน้าเลยตอนนี้ที่นี่ไม่รู้วันรู้คืนแล้วนะคะจริงๆอาจจะยันหว่างไปแล้วก็ได้นะ คนว่าไหมเราแยกไม่ออกหรอกนะว่าตอนนี้กี่โมงที่นี่ จึ๊บ อือหือ มันเมามันนะบอกเลยถ้าใครอยากคลายเครียดแล้วสนใจกิจกรรมประเภทนี้นะคะจะแนะนำว่าให้มาเล่นดาวอังคารเพราะว่าถ้าคุณกำลังเครียดนะแล้วคุณไปเล่นสวนหลังบ้านนะคุณมีสิทธิ์เครียดกว่าเดิมนะคะถือว่าเตือนแล้วนะอันนี้คือผ่อนคลายอันอันนี้คือคือยอมรับว่าเออผ่อนคลายอันก่อนหน้านี้คือไม่ยอมรับรู้สึกไม่ผ่อนคลายรู้สึกเครียด เรามาล้างข้างหลังกันต่อดีกว่านะนี่ฉันเป็นแบบ เอฟ ซี ปืนนี้ทรงพลัง เนี่ยมันทรงพลังมากอ่ะคืออันเดียวเอาอยู่อ่ะเหมือนยิงช็อตกันอ่ะ ไม่ต้องเปลี่ยนหัวบ่อยด้วยสะดวกมาก พระอาทิตย์ตาฉันจะบอดแล้วจ้า สงสัยต้องเปลี่ยนปืนละระยะมันไม่ได้นะ โอ้ ความยากของอันเนี้ยมันไม่ใช่ล้างออกยากนะแต่ว่าซอกมันเยอะแต่ว่าด้วยปืนควงสว่านตัวนี้เราสามารถทำความสะอาดพื้นผิวได้อย่างราบคาบมากเลยมันเกิดมาเพื่อดาวอังคารจริงๆอ่ะปืนเนี้ยเนี่ยดูดิมันมีการหมุนแบบ เงี้ย มันแจ๋วมากเลยอะใต้นี่น่าจะเคลียร์แล้วนะเก้าอี้ขอโทษฉันเอานายไปไกลเลยฉันไม่ได้โกรธเคืองอะไรหรอกก่อนอื่นนะฉันจะต้องขอใช้ปืนอันโปรดพูดเลยปืนยาวหัวเขียว The best ที่สุดของที่สุดของที่สุดแล้ว เนี่ยไวปะ คือเนี่ยแป้งแป้งแป้งคือเสียงกิ้งดังแบบนับไม่ทันอะกิ้งกิ้งกิ้ง กิ้ง กิ้งกิ้งรู้ป่ะว่าอะไรคือสิ่งที่ยากในด่านเนี้ยมันไม่ใช่เพราะว่าเรามาดาวอังคารนะทุกคนคิดว่าอะไรทุกคนคิดว่าอะไรลอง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 ค่อยๆเดากันดูนะ คิดออกยังเฉลยเขาบอกว่าเราเนี่ยทำความสะอาดไปแล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยมันคือเครื่องวิเคราะห์หินเข้าใจเราใช่ปะจะเป็นรู้มันได้ไงวะว่าอะไรคือวิเคราะห์หินอะอย่างน้อยเรารู้ว่ามันต้องอยู่ข้างล่างแต่ว่าตัวไหนหรออะไรคือหน้าตาของเครื่องวิเคราะห์หินเนาะเราเดาว่าเครื่องวิเคราะห์หินเนี่ย มันควรจะมีกล้องนะก็อาจจะเป็นไม่ตัวนี้ก็ตัวนี้ลองดูก่อนนั่นเจอแล้ว โอ้ยมาอยู่ไหนกันเนี่ยเตอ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 เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นไหมแบบ ฉันเดาถูก ฉันเดาถูกว่ามันคืออันมีกล้อง เย่เย่เย่ สำเร็จแล้วบ๊ายบายเจ้าโดรนพูดเลยว่าเป็นการจบที่สวยงามนะคะ ไม่อยากจะบอกให้แบบอะไรนะ แต่ว่าเราคิดว่าเราเก่งอะ ขอยกนิ้วเลยหนึ่งคือตัวนี้หัวยาว โอเค number one มาก อย่างที่สองคือหัวนี้คิดดูนะ ถ้ามีไอตัวทำความสะอาดอะที่เป็นแบบน้ำยาทำความสะอาดอะเฮ้ยคือมันจะเร็วขึ้นอีกเลยนะ เราได้ up level ของการทำความสะอาด สะอาดยันหว่าง ยันดาวอังคารกันได้แล้ว อ๋อ นวดก่อน ไหวไหมลูกอะ ใดๆก็คือขอบคุณมากๆนะคะ คลิปนี้อยากจะพาทุกคนมาเยี่ยมชมด้วยนะคะ บรรยากาศของดาวอังคารมันไม่ใช่แบบนี้หรอกนะ แต่ว่ามันก็คือเกมเขาพาเรามาเล่นอะไรที่ล้ำดีก็ประทับใจนะคะ ชื่นชมในการดีไซน์เครื่องจักรอันเนี้ยเออรูปร่างมันก็ดูล้ำดีนะ ไม่รู้ข้อมาจากของจริงหรือเปล่านะคะสำหรับใครที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กด subscribe นะคะ ก็กด subscribe กันด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ถ้ามีอะไรจะคอมเมนต์ด้านล่าง ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะที่ดูกันมาถึงตอนจบไปก่อนละบ๊ายบาย
ถ้าชอบหรือถูกใจคอนเทนต์ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเปิด notification สำหรับคอนเทนต์ใหม่ๆที่จะอัปเดตให้ทุกคนดูเรื่อยๆค่ะ